สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงคะคำถามค่ะ
คำถามอยากถามว่าป้า ป้าซื้อดิน ทั้งดินทั้งบ้านมาแล้วเขา เจ้าของก็เอากลับเขาก็เขาจะให้คืนป้าจะให้กลับ จะให้เขากลับเขาเลยก็ ป้าก็ให้เขาไปแล้วแล้วก็โอนไปให้เป็นสิทธิ์ของชื่อหลานชาย
อืม
อืม
ติดชื่อหลานชาย
ค่ะ
แล้วป้า ตอนก็ทำสัญญาที่ธนาคารก็เขากู้มาได้หกแสน แต่ป้าซื้อกลับมาแปดแสนแปดแสนแปดพันทั้งหมดนั้นรวม แล้วป้าจะ ป้าป้าจะทำ จะฟ้องร้องก็ได้ไหมลูก
ยังยังไม่เข้าใจเรื่องเลยครับป้า
อืม
มี่ว่าไงนะ
คือคือเหมือนเหมือนป้าบอกว่าจริงๆแล้วมันประมาณหกแสนแต่ป้าไปซื้อคืนมาแปดแสนใช่ไหมคะคุณป้า
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
มันเป็น
ไม่ไม่ไม่
ป้า
ที่ดินน่ะ
ป้าป้าครับ
ครับครับ
เอองง
เอ่
ครับ
ค่ะ
อ ที่ดินเนี่ยเป็นของใครอ่ะเดิมอ่ะ
ที่ดินเป็นของนางอารมณ์ลูก
เขาขายให้ใคร
นางอา
ขายให้ใคร
นางอารมณ์ก็ก็นางนางเอี้ยงก็ก็ยึดไปเป็นหนี้เขาก็ยึดไป
อ๋อ อ๋
อืม
แล้วนางอารมณ์มาขอร้องให้ป้าช่วยซื้อกลับให้
อ อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แล้ว
ที่ที่ดินของคุณอารมณ์เนี่ยเขาไปเขาเป็นที่ดินของเขาใช่ไหมเขาไปจำนองไว้กับคนคนหนึ่งใช่ไหมเอาแค่อย่างนี้ก็แล้วกันนะ
อืมอืม
ครับครับ
ไปจำนองที่สำนักงานที่ดินเสร็จแล้วก็ เขามาขอร้องให้ป้านี่ไปไถ่ถอนออกมา
ใช่ครับ
เอาเงินไปจ่ายแทนเจ้าหนี้ใช่ไหมแทน
ใช่ใช่ครับใช่
จ่ายแทนอ่า
อืมอืม
แล้วพอจ่ายจ่ายไปเสร็จปั๊บ ก็ได้โฉนดคืนกลับมาโฉนดนี่ไถ่ถอนออกมาจากสำนักงานที่ดินไหมหรือว่าเอาไปวางไว้กับเจ้าหนี้เฉย
ใช่ ไปสวนจากธนาคารเอ้ยจากสำนักงานที่ดินลูกแล้วเอามาจำนองธนาคารก็เอามาจำนองธนาคาร
ๆอ่าไถ่ถอนมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาไปไถ่ถอนไถ่ถอนจ่ายเงินเจ้าหนี้นอกระบบใช่ไหม
จ้า
นอกระบบจ่ายเสร็จพอจ่ายเสร็จปั๊บแล้วใครเอาไปจำนองธนาคาร
มันเป็น
เจ้าของเจ้าของใช่ไหม
เจ้าของก็ไปจำนองธนาคารให้ป้าเอาตังค์ให้ป้า
เอาตังค์ให้ป้าอ่าป้าก็ได้ได้เงินมาใช่ไหม
อืมอืมอืม
ได้เงินมาหกแสนเหลืออยู่สองแสนกับแปดพัน
ยังไม่ได้ครบ
ใช่
เขาทำไมยังไม่จ่ายให้ไม่ครบล่ะครับ
เขาบอกก็ไม่จ่ายให้ป้าก็ป้าถามก็ก็ก็ไม่พูดเลยป้าว่าจะฟ้องก็ว่าฟ้องอะไรก็ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนที่โอนนั้นก็ให้โอนไปให้ลูกชายเขาหลานชายเขา
อืม
ป้าครับป้าทำสัญ
หลานชายก็เป็นตำรวจ
ป้าป้าทำสัญญาจะซื้อจะขายกันไหมมันมีสัญญาอะไรไว้ไหมว่าป้าไปไถ่ถอนให้และจำนวนเงินเท่านี้และจะออกมาเงินมาจ่ายคืนป้าเท่านี้มีสัญญาอะไรกันบ้างไหมหรือปากเปล่า
มีสัญญามีสัญญาที่เหลือทำสัญญาเงินกู้ไว้กับแม่ก็ ไม่ใช่กับไม่ใช่กับยายก็นะกับแม่ก็
อื มทำสัญญาไว้บ้านยายอยู่ไหนป้าสมจิตเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ขอนาดลูก
ขอนหาดนี่
อำเภอเจ้าอวด
ชะอวดขอน
อำเภอเจ้าอวด
อ่า
จ้ะ
เอาอย่างนี้ป้าสมจิต คือคนเรามันต้องตรงไปตรงมาให้เขาไปไถ่ถอนให้เนี่ยนะช่วยเขาแล้วเนี่ยนะ มันมัน
ใช่ป้าช่วยเขาแล้วเขาไม่มีที่อยู่ลูกดูจ้ะ
มันจะมีส่วนต่างอยู่บ้างไหมอ่ะหรือว่า ไปไถ่ถอนให้ฟรีๆเลยหรือยังไง
อืม
เขาให้ดอกเบี้ยป้ามาสักสี่ห้าเดือนได้
เนาะก็จ่าย
เขาให้ดอกเบี้ย
ค่ะ
ดอกโอเค
ป้ามาร้อยละสองบาทสัก
ป้าครับ
ครับ
อืม
เออจริงๆเอาละเข้าใจอยู่
ค่ะ
ป้าป้าไปพบอัยการที่จังหวัดทุ่งสงนะที่ศาลทุ่งสงนะป้า
ไปทุ่งสงแล้ว
ไปทุ่งสงไปทุ่งสงให้อัยการเขาช่วยเจรจาให้
ครับ ครับ
เออ
ครับ
เดี๋ยวป้าจดเบอร์โทรศัพท์แล้วนัดหมายเดี๋ยวผมให้อาจารย์ณรงค์ช่วยประสานไว้ให้นะให้ป้าไปพบนะ
ครับ
ว่าให้อัยการเนี่ยออกหนังสือเชิญ นะคนที่ป้าว่านั่นแหละ ให้ไปคุยกันที่อัยการว่าให้คืนหนี้กันเสียเขาอุตส่าห์ไถ่ถอนให้แล้วเจ้าหนี้จะได้ไม่ต้อง
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ยึด แล้วทำไมไม่คืนเงินให้เขาให้ครบ
อืม
นะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวสักครู่นะ
ตามตกลงอ่ะ
ไม่
จะอ้างว่าลูกเป็นตำรวจแล้วจะมาเอาเปรียบชาวบ้านมันไม่ใช่ไงทีนี้
อ่า
อืม
เรา
เขาบอกลูกก็เป็นตำรวจถ้าเขาโอนให้ลูกเขามันเขาจะทำ
เราก็ อืม
ทำให้ป้าได้เร็วเขาว่าเขาจะกู้
อืม ค่ะ
อ
ธนาคารลูกก็กู้ให้ป้าได้เร็วแต่พอกู้ได้กู้ได้ไปหกแสน
ืม อืม
เหลือเขาว่าเขาทำสัญญาเองแม่ก็นั้นว่าเขาทำสัญญาไว้เอง
อืม
แล้วยายก็เป็นคนค้ำสัญญาเงินกู้ไว้สองแสนกับแปดพันลูก
อืม ก็ป้ามีสัญญานี้อยู่ใช่ไหมป้ามีสัญญานี้อยู่ใช่ไหม
ถึงเนี่ย มีค่ะ
เออไปไปไปให้อัยการเรียกไปเจรจาพูดคุยกันนะหรือไม่ก็
อืมค่ะ
ถ้าเขาไม่ชดใช้จริงๆก็ฟ้องบังคับฟ้องบังคับได้ก็ฟ้องที่ศาลทุ่งสงนั่นแหละฟ้องเป็นคดีมโนสาเร่ง่ายๆให้อัยการก็แนะนำให้ต่อ
จดเบอร์นะคะคุณป้า
ป้าจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ก่อนครับนัดหมายว่าจะไปวันไหน
ครับครับครับ
ค่ะ
อ่าเบอร์โทรศัพท์นะ
ศูนย์เจ็ดห้าค่ะ
ครับ ศูนย์ แปดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้าค่ะ
เอ้ยศูนย์เจ็ดห้า
ครับ
ศูนย์เจ็ด
เจ็ด
ห้า
เจ็ดเจ็ดสาม
จ้าจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ปากกาไม่ติด
เอาไปบอกหลังไมค์ไหมเอาทีมงาน
อืม
ทีมงานจดหลังไมค์เลยครับแล้วบอกหลังไมค์ครับ
เอาเอาศู เอาศูนย์เจ็ดห้าเอาพบแล้วเจอแล้วจ้ะศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดสามค่ะ
เจ็ด หกสาม
อ้าวไปใหญ่แล้วทีนี้
เจ็ดเจ็ดสามนะคะอ่ะ
บอกไมค์บอกไมค์บอกไมค์จดไมค์ครับ
เอาใหม่ค่ะค่อยๆนะ
จ้า
จังมังใบหวยกันอยู่เนี่ยมัน
ศูนย์ ครับครับครับโทษ
อ้าวศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าครับ
ศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดสาม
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 สามสี่เก้า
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 อ่าโทรไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากวางหูโทรศัพท์นี้โทรไปคุยนัดหมายทางอัยการเพื่อไปปรึกษาเรื่องนี้โทรไปได้เลย
นะคะ
นะครับ